สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับ คลิปนี้เราจะมา คิว แอนด์ เอ กันแบบสั้นๆ เร็วๆนะฮะ การล็อกรถนะฮะ แล้วให้กระจกมองข้างเนี่ย เขาพับตามไปด้วยในขณะที่เราล็อกรถเนี่ยตั้งค่าอย่างไร เพราะว่าหลายท่าน บอกว่าเคยล็อกแล้วพับได้แล้วจู่ๆมันเกิดไม่ได้ ตั้งค่าตรงไหนอะไรอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับ Next Gen นะฮะ ทุกรุ่นตั้งค่าที่หน้าจอซิงค์นะครับ ไปที่ Setting ก่อนนะครับ ตั้งค่าแล้วก็ หาเมนูรถยนต์นะครับ หาเมนูรถยนต์ให้เจอ เสร็จก็เลื่อนไปล่างๆเลยครับ ให้เจอคำว่ากระจก เราก็แตะ drop down นี่ไหมครับ เปิดไปแล้วพับอัตโนมัติ เดี๋ยวผมลอง test แบบปิดไว้นะครับ ถ้ามันขึ้นสีเทาอยู่แบบนี้ เวลาเราล็อกมันจะไม่พับ นี่นะครับ ผมลงจากรถแล้ว เดี๋ยวลองล็อกให้ดูนะฮะ นี่ครับ รถล็อกเรียบร้อยนะฮะ แต่มันไม่พับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนค่ากันครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่าเป็นพับอัตโนมัตินะฮะ ปึ๊บ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน พอเราเปลี่ยนค่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราล็อกรถปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยเลย ปลดล็อกก็ คลายเองนะฮะ จบปิ๊งครับ